ต่อไปราศี
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายราศีมีนค่ะอาจารย์ค่ะไอ้โทษราศีเมถุนค่ะ
เมถุน ครับ
<laughs> ใจใจเร็ว
ใจเร็วนะ
ใจเร็วค่ะใจเร็วค่ะ
อ่า
ค่ะอ่ามาดูราศีเมถุนค่ะดาวพุธค่ะราศีเมถุนนี่เจ้าชะตาเป็นดาวพุธนี่พูดจาอ่อนหวานเจรจา ฉอเลาะดีนะคะดาวพุธมาอยู่เรือนกระดุมพระก็แปลว่าตัวเจ้าชานี่มาอยู่เรือนกระดุมพระ
ครับ แหมอยากจะบอกแบบนี้เลยครับ
ค่ะ
เปิดเพจเลยนะขายของเดือนนี้แหละ
ใช่ไหมเพราะดาวพุธดาวการค้า
แล้วก็ไปอยู่ใน
ค่ะ
ได้อสีติธาตุเนี่ยเดี๋ยววันที่หกลงมานี่นะ
ได้อสิทธิธาตุด้วยค่ะ อ่า
โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงพูดเป็นเงินเป็นทอง
พูดเป็นเงินเป็นทอง
นะสิบ
ใช่ใช่
สิบเก้าวันนะ
สิบเก้าวัน
หนึ่งตั้งแต่ยี่สิบเก้ามิถุนามาแล้วจนถึงวันที่สิบเก้าโดยเฉพาะ โดยเฉพาะนะฮะตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นไป
อ่า
พูดเป็นเงินเป็นทอง
พูดเป็นเงินเป็นทองใช่เนี่ยการค้าอย่างที่บอกเลย
นะ พูดเรื่องไม่ดียังเป็นเงินเป็นทอง นะ หยุดอย่าหยุดพูดนะ
อย่าหยุดพูด
พูดเยอะๆนะพูดเยอะๆนะคนราศีมิถุนนะฮะ
พูดเยอะๆเจรจาเยอะๆเลย
อ่าแล้วก็เวลาพูดแล้วเนี่ยเราจะโดดเด่น
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้ว
ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยพอวันที่สิบหกนะฮะ
ฮ่าฮ่าวันที่สิบหกนี่โอ้โห
โอ้โหนี่ น้ำไหล
อาทิตย์ตัดแสง
น้ำไหลไฟดับนะ
อาทิตย์ตัดแสงน้ำไหลไฟดับ
น้ำไหลไฟดับนะ
ค่ะ
นะ อย่าอย่าเหนื่อย ต้องบอกแบบนี้คนราศีมิถุน อย่าเหนื่อยจิบน้ำเรื่อยๆ
เป็นจังหวะได้เงินเลยนะ
จิบน้ำเรื่อยๆพูดเรื่อยๆได้เงิน
ค่ะ ได้เงินเป็นจังหวะได้เงินเลย
นะอย่าหยุดพูดอย่าหยุดพูด
ค่ะเป็นจังหวะได้เงินเลยนะคะ
นะฮะ อยากได้เงินเนี่ยกล้าเอ่ยปากเนี่ยได้แน่ๆนะจะไป
ค่ะ
จะไป จะไปขอจะไปขายจะไป จะไปอะไรดีจะไปยืมได้หมด
ได้หมดเจรจาได้หมดเจรจาได้หมด
ได้หมดเจรจาได้หมดเลย ฮะ
สื่อสารได้หมดเจรจาได้หมดเลยนะคะเนี่ย
ครับ
จังหวะดีมากๆ
จังหวะดีนะเพราะฉะนั้นเรื่องเงิน
จังหวะดีมากๆเจ้าชะตาจังหวะดี
เรื่องเงินขึ้นอยู่กับตัวเอง
เงินขึ้นอยู่กับตัวเอง
นะขึ้นอยู่กับตัวเอง
นะคะ เงินขึ้นอยู่กับตัวเอง
คำพูดตัวเองนะครับกล่อมเกลากัดขัดเกลาให้ดี
ค่ะ ค่ะ
รับรองนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีเงินใช้ไม่ขาดสาย
ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะนี่นะ
อ่า แล้วตัวเองจะโดดเด่นมาก
แล้วตัวเองจะโดดเด่นด้วยเนี่ยมาอยู่เรือน
พอวันที่สิบเก้าจะโดดเด่นมาก
มัน จะโดดเด่นมากเพราะมาอยู่เรือนสหัชชะ
นะฮะไปเข้าบ้านอธิบดี
อ่าก็ ไปเข้าบ้านอธิบดี
แล้วเพน นะครับ
อืม
ได้ถึงสามตำแหน่งมหาจักรอุจจาวิราชแล้วก็ราชา
ราชา ค่ะ
นะพอเข้าวันที่สิบเก้าคุณจะรู้ว่าที่ผมบอกไปมันจริง
อ๋อ
นะเพราะคุณจะสบาย
ค่ะ
นะคุณจะสบายเพราะคุณเป็นราชา
เป็นราชา
นะฮะแต่แต่ก็อย่าไปอย่าเพิ่งไปสบายเกินไปนะ
ค่ะ
อย่าหยุดพูดเพราะมันยังได้เงินอยู่
พูดไปเรื่อยๆ
ให้พูดไปเรื่อยๆ
พูดไปเรื่อยๆเลยเป็นเดือนเลยเป็นเดือนเลยทั้งเดือน
พูดเป็นเดือนนะ เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยเดือนกรกฎาคมนะครับ
ค่ะทั้งเดือนพูดเลย
โน้ตไว้เลยครับอยากได้ให้ให้พูด
ให้พูด
ให้พูดเลย
อ่าชาวราศีเมถุนนะคะ
อ่า นะครับ
อยากได้ให้พูดนี่เนี่ยในเรือนกระดุมพักก็อย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้เนาะอาจารย์ค่ะว่ามีต้องเจรจานะเงินมาถือว่าดีเลยนะคะ
ครับ ดีเลยนะฮะ
ค่ะถือว่าดีเลยนะคะมาดูการงานกันบ้างค่ะ
การงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีค่ะ
ก็จริงๆเพราะอย่างนี้ไงอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ไปขายของเซลล์ไง
ไปขายของเซลล์
เออไปเอาไปซื้อของเอามาจากโรงงานที่เขาจะเลิกเงี้ย
อ่าค่ะ อ่าโรงงานที่เขาใกล้จะ
ไปช่วยเขา พูดแป๊บเดียวขายหมดเลย
ขายหมดเลยอ๋อ
เนี่ย งานมันจะเป็นแบบนี้
มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
นะถ้าทายกับผมผมทายดีหมดแหละ
เออทายดีหมด <laughs> อ่าไม่มีดาวเสียสำหรับ
เพราะว่ามันไม่มีดาวเสียสำหรับสำหรับ สำหรับเวลาของมันการดูดวงเนี่ยคือการดูช่วงเวลาว่า
อ่า timing timing
ช่วงไหนควรทำอะไร
อืมอืมอืม
นะครับ เขาบอกว่าดาวมันเสียก็คือให้ไปทำเรื่องเสียให้เป็นประโยชน์
อืม
ถ้าดาวมันดีก็ไปทำเรื่องดีให้เป็นประโยชน์
อืมนี่คือเคล็ดเลย
อ่า นี่คือจริงๆเลย
เคล็ดเลยจริงเลยเรื่องจริงเลยต้องทำแบบนี้
นะนี่คือต้องทำแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคนราศีมิถุนเนี่ย
อ่าฮะ
เห็นของเสียไปเหมาโรงงานมาเลย
อืม
เพราะช่วงนี้คุณพูดขายได้
ขายได้ขายได้ขายได้
อ่า ที่ดินใครขายไม่ออกเอามาขายเลย
เอามาขาย <laughs> เอามาขายขายได้สิ่งที่เสียขายได้ขายได้ขายได้ค่ะค่ะ
<laughs> นะขายได้ ขายได้หมดเลย นะฮะ
เนาะก็ถือว่าการเงินของชาวราศีเมถุนนี่ ก็ดีเลยนะคะดีเลยดีเลยทั้งทั้งนั้นเลย
ฮะ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะคนราศีมิถุนตอนนี้การงานเนี่ย ต้องพูดไงดีอ่ะ ตลบตะแลงเก่งอ่ะ
เออใช่ค่ะ
เพราะดาวราหูเนี่ยมาอยู่มาอยู่การงานนะ
ราหู ไปอยู่การงาน
ดังนั้น แม่บางทีก็ไม่อยากจะให้ทำนะไม่อยากให้ทำ
เขาเรียกว่า มันเล่ด้วยไหมคะอาจารย์
คือมันเล่มันเยอะ
มันเล่มันเยอะ
อ่าเล่กลมันมาก
เล่คนมันมาก
นะก็ ก็สงสารคนซื้อบ้าง
เอาที่พอประประมาณ
เอาที่พอประมาณเอาที่พอประมาณนะ
เอาที่พอประมาณเพราะว่าราหูมัน
อย่าอย่าถึงขั้นอย่าถึงขั้นหลอกลวง
มันใช้เล่
อ่าอย่าถึงขั้นหลอกลวงคนอื่นเพื่อให้ได้ผลประโยชน์นะครับเพราะมันเป็นกรรมนะ
ต้องใช้เล่อย่าถึงกันหลอกลวง นะคะ ค่ะ
อ่า
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะ
นะแต่ถ้าเกิดถามถึงตัวเองเนี่ยเนื่องจากว่าดาวพฤหัสนวางพฤหัสเนี่ยมาทับลัคนาตัวเอง
อืมอืม
นะครับมารับลักก็มีพฤหัสมาทับลักถึงแม้เป็นเป็นปะนะ แต่ก็พฤหัสอ่ะเขาก็บอกว่าครูก็บอกว่าไม่ทายเสีย
ดาว ไม่ไทยเสียใช
อ่าไม่ทายเสีย
่ พฤหัสเป็นดาวดีอยู่แล้ว
นะครับดังนั้นพอเป็นปะก็ยังทายดีก็ยังพฤหัสมากลุ่มรัก
ก็ทายดีได้ เออ ใช่
เขาเรียกว่าซ้อมกลุ่มรักล่วงหน้าอ่าซ้อมกลุ่มรักล่วงหน้า
ใช่ค่ะ พฤหัสดาวคุ้มครองอยู่แล้วใช่ไหมคะคู่ครองเป็นยังไงคะอาจารย์คะคู่ครอง
ครับ คู่ครองก็เป็นดาวพฤหัสดีแหละ
เป็นดาวพฤหัสนี่แหละเนาะก็ถือว่าดี
นะดังนั้นเนี่ยดาวพฤหัสก็หมายถึงว่าเราก็อยู่ห่างไกลแฟนหน่อย
อยู่ห่างไกลแฟนหน่อยนะคะ
นะครับแต่ว่าหลังวันที่สิบหกเนี่ยแฟนจะมาอยู่ใกล้แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า นะฮะ
อ่าก็เตรียมใจไว้เลยอ่าค่ะ
เตรียมใจได้ไม่ต้องห่วงครับก็ดูก็ถือว่า
ถือว่าราศีเมถุน
พูดแล้วรวย
อ่าพูดแล้วรวยอยู่ในเกณฑ์ที่ดี timing ดี
อ่า นะใช้ปากเป็นเอกปากเป็นเอก
จังหวะดี อ่าใช่ค่ะ
ปากเป็นเอกเลยนะครับอ่า
ใช่ค่ะ
ครบถ้วนสิบสองราศี
ครบถ้วน ค่ะอาจารย์
นะ ก็เนี่ยแหละครับเนี่ยมีพระที่ส่องทะลุฟ้านะครับโดยอาจารย์บุญสุภาจัดสร้างนะฮะรุ่นร้อยเก้าปีกรมตำรวจถ้าใครนะครับอยากเสริมสิริมงคลตัวเองสิบเก้ากรกฎาคมนี้พบกันที่วัดไร่ขิง
อืม
พิธีพุทธาภิเษกวาระที่ห้านะครับและถ้าเกิดท่านผู้ชมนะฮะแฟนๆรายการเนี่ย นะครับ อยากได้ไปบูชาก่อนวันที่สิบเก้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปรับพระผงฟรีอีกที่วัด
อ่า
ไร่ขิงเลยเสร็จพิธีรับแจกจากอาจารย์บุญสุภา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไปที่วัดไร่ขิงสิบเก้ากรกฎาคมนี้นะครับ รับรองได้พิธีการยิ่งใหญ่นะครับพระแล้วพระที่เข้าพิธีวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยนะครับ พระชุดนี้ครบห้าวัดเลย
อืม
ห้าพี่น้องนะครับหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อ โตวัดบางพีนะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับหลวงพ่อวัดเขาตะเขาแล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิง
อื
นะครับสิบเก้ากรกฎาคมพบกันที่วัดไร่ขิงครับ
ม อืม
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะฮะ
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์บอยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ นะครับเป็นพระแก้วพระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้วห้านิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้วห้านิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับสิบสองนิ้ว นะครับเป็นเนื้อ เนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ อ่าเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ก็สิบสองนิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง สิบสองนิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นเก้านิ้ว นะครับแล้วก็จะมีห้านิ้ว นะฮะองค์นี้องค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับสามสามเหลี่ยมสองหน้านะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะ ก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทอง ทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ